ถึงกับผงะเลยค่ะครูเมย์ซักผ้าให้น้องขุนเขาทุกวันไม่เคยสังเกตเครื่องซักผ้าเลยค่ะ เครื่องซักผ้าไม่เคยได้ล้างเลย ดูจากภายนอกเครื่องซักผ้าก็สะอาดดีนะคะ แต่ข้างในแบบนี้เลยค่ะทุกคน สกปรกมากนะคะ เศษต่างๆเข้าไปติดอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ แสดงว่าที่ผ่านมาเราซักผ้าไม่สะอาดเลยค่ะครูเมย์เลยลองสั่งโซจิแมนมาล้างถังซักผ้านะคะ เป็นน้ำยาล้างเครื่องซักผ้านะคะ ปลอดภัยมีอย.รับรองค่ะ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากเลยค่ะ เทลงไปในถังซักผ้านะคะ ซองหนึ่งใช้ได้ถึง 5 ครั้งเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าใครไม่เคยล้างเลยครั้งแรกนะคะ ให้ใช้ทั้งซอง ถ้าใครมีโหมดล้างเครื่องซักผ้านะคะ ก็ใช้โหมดนั้นได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ เปิดน้ำให้เต็มถังนะคะ ปั่นน้ำ1ครั้ง แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ค่ะ ถ้าสกปรกมากๆก็แช่ทิ้งไว้สัก 1 คืนนะคะ แต่ถ้าสกปรกนิดหน่อยนะคะ ก็แช่ไว้ 2-3 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นก็ปั่นล้างได้เลยค่ะ มาดูผลลัพธ์กันนะคะทุกคน คราบหลุดออกไปแล้วนะคะทุกคน แนะนำให้ล้างบ่อยๆนะคะ จะได้ไม่มีคราบฝังแน่น